ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
กองทัพไทยเดินหน้าเต็มกำลังค่ะ จับสัญญาณเอาจริง แม่ทัพภาคสอง ภาคสาม ลงพื้นที่พร้อมกัน จัดเดือดชายแดน ว้าแดงเขมรสวยแล้ว กองทัพไทยส่งสัญญาณแปลกๆค่ะ แม่ทัพภาคสอง และแม่ทัพภาคสาม ลงพื้นที่ชายแดนเขมรพม่าถี่ยิบ หรือว่าจะเป็นการเรียกขวัญกำลังใจก่อนออกรบ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง เดอะคริติค และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ น่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะสำหรับการขยับตัวของแม่ทัพภาคที่สอง แล้วก็แม่ทัพภาคที่สามค่ะที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันมีอะไรในกอไผ่ค่ะเพราะเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด ค่ะ ก็มีรายงานว่าแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยตรวจเยี่ยมกำลังพลกองกำลังสุรนารีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ โดยทางด้านของพลโทบุญศิลป์ภาคกลางค่ะ แม่ทัพภาคที่สองและคณะเดินทางตรวจเยี่ยมกำลังพลในพื้นที่ลงพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมค่ะ ก็เป็นสถานที่ที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะ กับแม่ทัพกัมพูชาค่ะ มีทางด้านของกองกำลังสุรนารีณกองพันทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด หน่วยเฉพาะกิจที่สองนะคะ ที่ดูแลพื้นที่ดังกล่าว ก็เพื่อให้กำลังใจในการปฏิบัติงานนะคะ ในพื้นที่ค่ะ โดยมีพลตรีสมภพภารเวชค่ะ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี นายประภาสศรีจันเวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ และผบ.หน่วยที่พื้นที่ให้การต้อนรับแล้วก็ร่วมปฏิบัติภารกิจกันค่ะ แต่ว่าน่าสนใจนะคะ ก็เห็นจะเป็นการที่แม่ทัพภาคที่สองเน้นย้ำค่ะให้เตรียมความพร้อมในการใช้กำลังตามแผนเผชิญเหตุค่ะ ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วค่ะว่าให้จัดการได้เลยหากมีเหตุจำเป็นนะคะ แต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ ก็คือ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของกองทัพภาคที่สามนะคะ ซึ่งดูแลทางฝั่งพม่า แล้วก็เป็นหน่วยที่ติดตามว้าแดงอย่างใกล้ชิดค่ะ มีรายงานว่าพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณ แม่ทัพภาคที่สาม ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สาม ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังนเรศวร ณ กองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาฏ และกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก จังหวัดแม่ฮ่องสอน รับฟังการบรรยายสรุป พร้อมทั้งพบปะมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติงาน ณ ฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีพลตรีไมตรีชูปรีชา ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร ร่วมให้การต้อนรับและร่วมปฏิบัติภารกิจค่ะ หลายๆคนเนี่ยต่างก็มองว่าการลงพื้นที่ของแม่ทัพภาคที่สองกับแม่ทัพภาคที่สามนะคะ แบบต่อเนื่องกันแบบนี้ อาจจะไม่ใช่เหตุปกติก็ได้นะคะ แล้วก็น่าจะมีการพูดคุยกันภายในละค่ะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเป็นการให้ขวัญกำลังใจทหารในพื้นที่ค่ะ เหมือนเวลาว่าจะออกศึกสงครามแบบในสมัยก่อนนะคะ อันนี้ดูคล้ายๆจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ไม่ทราบว่าจะใกล้เคียงกันขนาดไหน แต่ว่าก็เรียกว่ามันเป็นสัญญาณนะคะ ที่น่าสนใจอย่างมากทีเดียวค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ